สวัสดีคนวันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ 25-31 สิงหาคม 2566 กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจ กดดาว กดหัวใจให้ด้วยก็ได้นะจ๊ะ รวยรวยรวย ประสบความสำเร็จชื่อเสียง ใครกดดาว ใครกดแชร์ ใครกดหัวใจให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดใน 78 ใบนี้ ชื่อเสียง โชคลาภ ความสำเร็จ เงินทอง คู่แท้ จบไหม ไพ่ใบเดียวเนี่ย สามารถบอกทุกสิ่งทุกอย่างได้ ผู้ใหญ่ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี ผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนส่งเสริมผลักดันให้เราประสบความสำเร็จ ผลักดันให้เรามีชื่อเสียง เพราะฉะนั้นจะนอนนิ่งไหม ยังอยากจะนอนนิ่งๆหมดอะไรตายอยากยังนอนพนมมือไหม พระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะจ๊ะ เช้าแล้วนะจ๊ะ ขี่ม้าออกไปทำมาหากินได้แล้วจ้ะ โอกาสรออยู่หน้าบ้านแล้ว แต่ไม่ลุกจากที่นอน ไม่มีใครช่วยได้นะ ชื่อเสียงมานะ ใครจะทำงานในวงการบันเทิง นายแบบนางแบบดารานักร้องนักแสดง ใครจะไปประกวดแข่งขันนางงนางงามได้หมด ใครจะไปวัดตัวคัดตัวไปแข่งกีฬาได้หมด ชื่อเสียงความสำเร็จเงินทอง ใครทำงานประจำมีโอกาสผู้ใหญ่สนับสนุนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก้าวหน้า ใครทำธุรกิจกิจการบอกเลยว่ารุ่ง ธุรกิจที่เกี่ยวกับเด็กและธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาจะดีมากในช่วงนี้ หรือใครทำธุรกิจเกี่ยวกับแสงสว่างหลอดไฟอะไรพวกนี้โซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยขายดีมาก ปังมาก การงานดีมากสุดๆ เข้าหาผู้ใหญ่ให้เป็นเดินตามหลังผู้ใหญ่ หมาไม่กัด มีท้าวเวสสุวรรณบูชาไว้ติดตัวไว้จะยิ่งเสริมดวงเสริมบารมีเสริมอำนาจ เงิน งาน ผลประโยชน์ ลาภยศสรรเสริญ ป้องกันผี ป้องกันภัย ป้องกันคุณไสยก็ได้ด้วย ชุดละ 199 ค่าส่ง 40 ไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ เงินเดือนออกแล้วก็ทักมาก็ได้ เพราะว่าจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงจ้า การเงินโชคลาภโดดเด่น โชคลาภโดดเด่นจ้า โชคลาภมากับเด็กก็ได้ โชคลาภมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ใครเลี้ยงกุมาร ดูแลกุมารที่เลี้ยงไว้ดีๆ หรือเด็กบุตรหลานบริวารในบ้านน่ะ ดูแลดีๆ จะให้โชคให้ลาภ เลขมงคลคือเลข 4 และเลข 5 ผู้ใหญ่เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เงินให้ทองให้โชคให้ลาภ ส่วนตัวคุณต้องขยัน ต้องกระตือรือร้น ไพ่ใบนี้ขยันมากเนี่ย คุณจะไปถึงดวงดาวได้เลยนะ เพราะใบนี้คือการสร้างฐานะที่เป็นปึกแผ่น เพราะฉะนั้นนอนพนมมืออยู่แบบนี้เพราะอะไร อดทนเหรอ รอเหรอ ไม่ต้องรอ โอกาสมาถึงแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่ตัดสินใจ คุณให้เวลาตัวเองได้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มที่ ใครยังไม่ได้นอน ใครยังไม่ได้พักผ่อน ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มที่แล้วลุย สำหรับใครที่ยังไม่กล้าตัดสินใจ ให้ตัวเองได้พิจารณาหาคำตอบหาทางออก จะเปลี่ยนงาน จะย้ายงาน จะทำธุรกิจกิจการ จะกระตือรือร้นดิ้นรนขวนขวายไปทางไหน ผู้ใหญ่ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ถ้าตัวคุณเองพร้อมทุกอย่างดีมาก ความรักมีโอกาสได้เจอคู่แท้ คนโสดดีมาก คู่แท้แก่กว่าหรือหน้าแก่กว่าอายุ มันจะมีอยู่2อย่าง บางคนได้เจอแบบคนเป็นม่ายหย่าร้างมากับลูกติด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเด็กกว่าต้องหน้าแก่กว่าอายุ หรือมีวัยวุฒิคุณวุฒิที่เป็นผู้ใหญ่ คนโสดบอกเลยนะ ไม่ใช่เวลาที่จะมานอน ไม่ใช่เวลาที่จะมาเป็นแม่ชีสงบจิตสงบใจไหว้พระทำบุญ มันควรจะออกไปเจออะไรที่มันเป็นโลกภายนอก แล้วคุณจะเจอคู่แท้ มีโอกาสเจอคู่แท้สำหรับคนมีคู่เบื่อ คนมีคู่ไม่ดี คนวันเสาร์คนมีคู่มีโอกาสเบื่อ บางคนแยกห้องนอน บางคนห่างกันสักพัก แต่ก็ไม่เลิกกันนะสำหรับคนที่อยากจะนอนนอนให้เต็มที่ พักผ่อนให้เต็มที่ ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มที่ ระวังปัญหาสายตา นิดนึง แสงสว่างสายตาการมองเห็น ทำบุญที่เกี่ยวกับการบำรุงค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญกับเด็กกำพร้า หรือทำบุญกับโรงเรียนสอนคนตาบอด ไหว้ขอพรพระพุทธรูปปางปราบมารชนะมารพระพุทธชินราชก็ได้ หรือขอพรท้าวเวสสุวรรณพกติดตัวไว้ก็ดีมากๆ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท สีแดงคือสีมงคลนะจ๊ะ ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ